สิตางบัวทองและสามีตั้งแต่ตัดสินใจไปทำศัลยกรรมเสริมความงามเนี่ยทางด้านของสิตางบัวทองเองก็ปังไม่ไหวเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของวลีดังอย่างส้มหยุดค่ะหลายคนต่างตะลึงในใบหน้าของเธอกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าเงาคล้ายกับฟันปิงปิงซูเปอร์สตาร์แดนมังกรมากๆซึ่งงานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นแถวค่ะล่าสุดแม่สิตางได้มาเปิดใจในรายการแฉ เมื่อวันที่ 2 กันยายนถึงประเด็นการทำศัลยกรรมตั้งงบไว้4 ล้านผ่าตัดไป 3 ครั้งเคยโดนบูลลี่ตลอดแหละไม่หยุดด่าผีลุงพ่อทำหน้าที่เองก็บอกว่าจะเหมือนฝ่านปิงปิงไม่ได้นะนอกจากนี้ยังชี้แจงอีกค่ะว่าในเรื่องของการทำหน้าอกทำมานานทำหน้านี้อีกทำอีก 2 วันออกไปทำงานเลยฟื้นตัวเร็วมากทำ300 ซีซีเตรียมจะทำผิวอีกล้านหนึ่งงบก็จะเกิน4 ล้านแล้วตอนนี้ขณะที่ในเรื่องความรักกับสามีตอนนี้นะคะสวีทหนักเหมือนเดิมแล้วค่ะตอนแรกก็แยกกันนอนเพราะว่าแก่แล้วไม่มีเรื่องเพศแล้วแหละแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องบนเตียงเราก็เริ่มสวีทแล้วก็ดีขึ้นหลังจากที่ทำศัลยกรรมเขาบอกยิ่งเหมือนวุ้นเส้นมากขึ้นด้วยที่ได้สามีคนนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนวุ้นเส้นก็เลยได้สามีดีคนนี้แหละที่อยู่กันมา20 กว่าปีก็จะมาสวีทกันดูแลกันเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักจริงๆล่ะค่ะ